สุดประทับใจนะครับน้องหมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดใจถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังร่วมงานรับเชิญวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับว่าทุกการเดินทางมีแต่ภาพความทรงจำดีๆพร้อมย้ำด้วยนะครับว่าไม่ใช่แค่ผู้ร่วมองค์กรเดียวกันแต่ภาพบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันคือครอบครัวเดียวกันครับ
ทุกคนตกใจมากที่มาลัยหนูเท่านี้แล้วมี เอฟ ซี น้องมาดันช่วยหนู ฉะนั้นแล้ววันนี้เราตั้งใจเป้าหมายที่หนูไปหาน้องหลักๆ คือ เป้าหมายคืออยากให้น้องได้มาลัยเยอะๆนะคะ อยากให้ยีหลาเข้าได้มาลัยหลายๆ ทุกความสำเร็จของน้องก็เหมือนทุกความสำเร็จของพี่ๆเหมือนกันน้องดังเอื่อยกับพ่อได้อาศัยใช้ค่าไปนั่งกันนะคะโอบแอบ
ตาแพงแห้งเว้ย
โอบแอบคุณ
อุ้งอิงเอาน้ำมาไก่บ่มึง
ประทับใจค่ะ
น้ำแห้ง
ประทับใจในความในความอบอุ่น ประทับใจทีมงานนะคะ มันมันมันพอได้ไปแล้วมันเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งที่มันอบอุ่นน่ะพี่น้องนะคะ
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจพร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี พี่หมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับแน่นอนว่าวันนี้นั่นอยากจะหยิบยกเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องหมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับหลังจากที่ได้เดินทางไปร่วมรับเชิญในงานเปิดทำการแสดงวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่บ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษนะครับหลังจากที่ได้ถูกทาบทามแล้วก็รับเชิญจากพ่อกรรชัยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องหมิวรัชฎาพรบอกแบบนี้นะครับว่าตัดสินใจโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากเลยอยากจะไปร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมผลักดันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงภาพบรรยากาศการเดินทางก็ตั้งแต่มีการเดินทางกันมาเลยนะครับก็คือได้มีการกดตู้ตุ๊กตาเพื่อที่จะนำมามอบให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยพอถึงบ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางมาต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีรวมไปถึงครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการทำกับข้าวไว้มากมายก่ายกองเลยเพื่อที่จะต้อนรับขับสู้ศิลปินที่มาร่วมรับเชิญในงานวันนี้ด้วยซึ่งภาพบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ทำให้น้องหมิวรัชฎาพรเนี่ยซาบซึ้งแล้วก็ตื้นตันใจในความรักความเอ็นดูของบ้านหอบฝันหรือว่าครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วซึ่งก่อนทำการแสดงน้องหมิวมีการแอบแซวนะครับว่าจะแต่งตัวอะไรดีจะแต่งตัวในรูปแบบไหนเพราะเราเป็นศิลปินรับเชิญแต่สุดท้ายแล้วก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับตามชื่อวงเลยหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ก็ต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับว่าน้องหมิวรัชฎาพรเปิดใจได้ ไว้มีนัยสำคัญอย่างมาก น้องหมิวบอกแบบนี้นะครับว่าตั้งแต่น้องหมิวเนี่ยเข้ามาในวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แรกๆเนี่ยไม่ค่อยมีมาลัยหรือว่าไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยมีมาลัยน้อย แต่ว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่า เอฟ ซี พลังเงียบรวมไปถึง เอฟ ซี ที่ ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นั่นแหละครับก็มาช่วยผลักดันมาช่วยส่งกำลังใจมาช่วยส่งมาลัยน้ำใจให้กับหมิวรัชฎาพรแล้วก็ช่วยผลักดันรวมไปถึงด้านหน้าเวทีก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีมันทำให้เวลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึงพ่อกรรชัยเนี่ยชวนเพื่อที่จะมาร่วมส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใน วันปิดวงปิดฤดูกาลเนี่ยอยากให้ได้อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งได้มาลัยเยอะๆหมิวรัชฎาพรก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเดินทางมาโดยแบบไม่คิดอะไรมากเลยเพราะว่าจะเป็นการตอบแทนกันจุดประสงค์หลักนั่นก็คือหมิวรัชฎาพรอยากที่จะมาร่วมสร้างความสนุกให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็มาร่วมดันมาลัยน้ำใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ได้ครบหนึ่งล้าน ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นไปตามคาดจริงๆรวมไปถึง เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้ามาให้การตอบรับขับสู้เป็นอย่างดีช่วงหมิวรัชฎาพรร้องเพลงเนี่ยมีผู้เข้ามารับชมมากสุดประมาณ สี่หมื่นสองพัน คนและหากอินเทอร์เน็ตดีเนี่ยก็น่าจะพุ่งทะยานไปสู่ ห้าหมื่น คนด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วก็คือนี่แหละครับตามที่พวกเราได้เห็นกันแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการไลฟ์สดหรือว่าการร่วมมอบความสนุกให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับศิลปินมากหน้าหลายตาก็ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ร่วมทำการแสดงเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้อย่างสมฐานะสมชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสมแล้วที่มีการเชิญศิลปินแต่ละคนเนี่ยมีแต่ตัวจี๊ดๆกันมาเลยบ่าวเอกรัตนบุรีก็เรียกได้ว่าใส่สุดน้องเบียร์รวมไปถึงน้องโซเฟียน้องฟ้าใสและอีกหลายๆคนครับแน่นอนว่าตลอดระยะเวลาในการไลฟ์สดของหมิวรัชฎาพรในช่วงค่ำของวันนี้นะครับก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เข้ามารับชมไลฟ์สดผ่านช่องหมิวรัชฎาพรลำเพลินโชว์ Official เนี่ย มากสุดน่าจะประมาณ หกพัน คนเรียกได้ว่าเป็นประวัติการในช่องของหมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์กันอีกแล้วรวมถึงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ร่วมส่งมาลัยน้ำใจให้กับหมิวรัชฎาพรมากกว่าหมื่นคะแนนนี่ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่น้องหมิวควรได้รับนะครับเนื่องจากคิดดีทำดีและสิ่งที่ดีก็จะตามมาเสมอสิ่งที่น้องเห็นในตัวของน้องหมิวรัชฎาพรเนี่ยก็คือเป็นคนที่ยอมรับแล้วก็ให้ความศรัทธาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วและเขาเป็นคนที่พูดมาตลอดว่าบอสน้อยก็คือบอสน้อยบอสน้อยก็มาได้ทั้งวงหนึ่งและวงสองหากไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนั้นก็คงไม่มีวงสองในวันนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสให้หมิวรัชฎาพรได้มายืนในเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มาเป็นนางยักษ์ได้มามอบความสุขได้มามอบเสียง อันไพเราะให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้รับชมรับฟังในวันนี้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจแล้วก็อีกหลายๆเรื่องราวที่หมิวรัชฎาพรได้สะท้อนถึงเรื่องราวของตนเองผ่านการดำเนินชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีส่วนอย่างมากครับที่ทำให้หมิวรัชฎาพรแจ้งเกิดในวงการหมอลำได้อย่างเต็มรูปแบบซึ่งแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งก็คือส่วนหนึ่งแต่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละครับที่ให้การตอบรับหมิวรัชฎาพรเป็นอย่างดีก็เนื่องด้วยซุ้มเสียงแล้วก็ด้วยกิริยามารยาทแล้วก็การปฏิบัติตัวอยู่ในคันลองคองธรรมแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานรวมไปถึงมีการเคารพครูบาอาจารย์และให้เกียรติศิลปินซึ่งกันและกันซึ่งแน่นอนว่า หลังจากที่หมิวรัชฎาพรเนี่ยได้มาร่วมงานรับเชิญวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ก็ทำให้ความคิดของหมิวรัชฎาพรเนี่ยหลังจากที่รักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ครอบครัวของบ้านหอบฝันอยู่แล้วแต่พอได้มาร่วมงานกันจริงๆมันก็ยิ่งทำให้หมิวรัชฎาพรเนี่ยซึมซับบรรยากาศไม่ใช่แค่ผู้ร่วมอุดมการณ์ผู้ร่วมองค์กรเดียวกันสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่มันคือครอบครัวครอบครัวใหญ่ที่ช่วยกันตุ้มโฮมช่วยกันรักษาน้ำจิตน้ำใจกันช่วยกันผลักดันศิลปินซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นอันยกตัวอย่างในแง่ของน้องเบียร์เนี่ยหลังก่อนที่จะเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องยอมรับว่าลำบากมากแต่ก็พอเข้ามาแล้วได้มารู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ตุ้มก็โฮมกันก็ทำให้น้องเบียร์เนี่ยลืมตาอ้าปากได้จนถึงทุกวันนี้และปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการสร้างบ้านน้องหมิวรัชฎาพรก็เช่นกันครับหลังจากที่ได้คร่ำหวอดในวงการวงการหมอลำซิ่งเนี่ยมานานหลายปีก็ต้องยอมรับว่าเสียงน้ำเสียงเนี่ยมีคุณภาพอยู่แล้วแต่เนื่องด้วยโอกาสจังหวะและหน้าที่การงานเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ส่งแต่พอมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เรียกได้ว่าพลิกชีวิตหมิวรัชฎาพรได้เช่นกันและนี่ก็ทำให้หมิวรัชฎาพรรักและศรัทธาคำว่าบอสน้อยหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปโดยปริยายและท้ายที่สุดแล้วหลังจากที่ได้เดินทางไปร่วมส่งกำลังใจ มาลัยไลฟ์สดหรือว่าการไลฟ์สดวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มันทำให้หมิวรัชฎาพรเนี่ยยิ่งรักและศรัทธาในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงภาพในหัวเนี่ยเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ดังมากและมี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมากรวมไปถึงเนี่ยบ้านหลังใหญ่หลังโตรวมไปถึงมี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยให้การเอ็นดูแล้วก็รักอย่างมาก มันน้อยมากที่จะได้ซึมซับแล้วก็ได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในรูปแบบนี้น้องไม่เคยที่จะถือตัวเลยและน้องก็ต้อนรับขับสู้พี่หมิวรัชฎาพรเป็นอย่างดีมันทำให้เกิดภาพความประทับใจขึ้นเป็นอย่างมากนี่ก็คือภาพรวมแล้วก็ตลอดการเดินทางหมิวรัชฎาพรเล่าไว้ โดยอพอสังเกตนั่นก็หยิบยกมาพอสังเกตเช่นกันเพราะว่าหมิวรัชฎาพรไลฟ์สดประมาณสามชั่วโมงมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยนั่นก็หยิบยกประเด็นเมนหลักที่มีโอกาสได้ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้นำหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าสู่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแน่นอนว่าหมิวรัชฎาพรก็คือศิลปินอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ใหญ่ในวงการหมอลำเช่นกันแล้วก็เป็นเบอร์ต้นๆของสาวน้อยลำเพลินโชว์และนี่ก็คืออีกแรงผลักดันของ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีส่วนช่วยให้หมิวรัชฎาพรได้ก้าวเดินมาสู่วงการหมอลำอย่างเต็มรูปแบบและมี เอฟ ซี แฟนคลับรักมากมายขนาดนี้นี่ก็คืออีกหนึ่งภาพความประทับใจครับที่นั่นหยิบยกประเด็นน้องหมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดใจหลังจากที่ได้เดินทางไปร่วมวงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ภาพบรรยากาศมันทำให้หมิวรัชฎาพรยิ่งรักและศรัทธาในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าหนังคายอ้อที่จะฉายพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ